จังหวัดชลบุรีพร้อมใจจัดพิธีสวดพระอภิธรรมถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณวัดเครือวัน จังหวัดชลบุรีจัดพิธีสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณวัดเครือวันตำบลมะขามหย่งอำเภอเมืองชลบุรีโดยมีนายนฤทธิ์นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานพร้อมด้วยนางสุพิญญานิรามัยวงศ์นายกเหล่ากาชาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการผู้พิพากษาหัวหน้าศาลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่14และประชาชนทุกภาคส่วนเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง พิธีเริ่มด้วยการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและสักการะพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จากนั้นพระพิธีธรรมได้สวดพระอภิธรรมทำนองหลวงเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลหลังจากนั้นประธานและคณะได้ร่วมถวายไทยธรรมพร้อมกับทอดผ้าสบงแด่พระสงฆ์ในการประกอบพิธีบังสุกุลก่อนกรวดน้ำรับพรและถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์ปิดท้ายพิธีอย่างสมพระเกียรติผู้เข้าร่วมพิธีทุกคนรวมทั้งข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจแต่งกายชุดปกติขาวพร้อมกับประดับปลอกแขนไว้ทุกด้านซ้ายเหนือศอกเพื่อถวายความอาลัยและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ และที่โรงเจบ้วนเฮงเจตัว วัดเขตนาบุญญารามอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนายกานนท์ธรรมเจริญประธานกรรมการบริหารโรงเจบ้วนเฮงเจตัววัดเขตนาบุญญารามพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารร่วมกันประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลถวายความเคารพและถวายเครื่องราชสักการะตามธรรมเนียมจีนโบราณหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระแม่แห่งแผ่นดินด้วยการก้มกราบ3ครั้งคำรบ9ครั้งและผู้ร่วมพิธียืนสงบนิ่งเป็นเวลา 89 วินาทีเพื่อน้อมถวายความอาลัยพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ที่พระองค์ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยซึ่งยังความผาสุกร่มเย็นแก่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งภารกิจในการส่งเสริมคุณภาพชีวิต จากนั้นท่านเจ้าคุณพระบริหารวชิระอานัมพรตเจ้าอาวาสวัดเขตนาบุญญารามจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานนำคณะสงฆ์อนัมนิกายคณะกรรมการบริหารโรงเจบ้วนเฮงเจตัววัดเขตนาบุญญารามเหล่าเจอิ้วและชาวไทยเชื้อสายจีนที่มาร่วมถือศีลกินเจ ได้ร่วมกันปฏิบัติสมาธิประกอบพิธีตามธรรมเนียมจีน ก่อนประกอบเวียนเทียนทักษิณาวัดรอบอุโบสถ3รอบ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยโดยประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีกว่า 200 คนที่มาร่วมเวียนเทียน ทุกคนต่างพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีขาว แสดงถึงความบริสุทธิ์และร่วมน้อมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระพันปีหลวงด้วยจิตอันเป็นกุศล